ป่วยแล้ว
ง่ายๆเป็นกลุ่มแก๊งของไทเทเนียมนั่นเองนะครับ
หายป่วยแล้วครับ เป็นอะไรก็หมอบอกว่าน่าจะเป็น
ตอนนี้ ถึงเวลาแล้วน้องๆเขาบอกว่าเมื่อกี้ขอเตรียมตัวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์มาให้ดู
ลำไส้อักเสบ อาหารเป็นพิษ ก็คือพอ เราเริ่มนอนน้อยพอนอนน้อยเสร็จปั๊บภูมิคุ้มกันก็ต่ำ
งั้นตอนนี้ไปพบกับเซอร์ไพรส์จากน้องๆทั้ง 9 คนกันเลยครับ
แล้วก็ เป็นมื้อนั้นไปเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็แบบหิวอ่ะเราพอหิวเราก็กินกินกินเข้าไปเยอะมาก พอเรากินเข้าไปเยอะมากๆคราวนี้มันก็ ไม่ย่อยพออาหารไม่ย่อยปั๊บก็เลยเป็นอาหารเป็นพิษด้วยลำไส้อักเสบด้วย
มันเป็นหลังจากคืนนั้นเลยปะคะ
ใช่ครับเป็นประมาณเที่ยงคืน ตี 4ก็ไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาล
แอดมิทเข้าโรงพยาบาล
คุณหมอว่าอะไรต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมพี่ชา
ทานอาหารเป็นเวลาครับผมสำคัญมากๆแล้วก็ต้องทานอาหารเป็นเวลานั่นแหละเพราะว่าบางครั้งแบบเราชอบแบบบางครั้งตื่นสายบ้างทานสองมื้อบ้างหรือบางวันมื้อเดียวบ้างก็ต้องกินให้ถี่ขึ้น
แบบนี้ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องระวังมากขึ้นนะฮะเพราะว่าตอนเป็นเราก็ทรมานมากเนาะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อย่างนี้ยากไหมคะชาต้องมากินให้ตรงเวลามากขึ้น
ไม่ยากครับผมมันเป็นแค่ช่วงนั้นช่วงเดียวเฉยๆที่แบบเราต้องกลับจากต่างจังหวัดมาแล้วมาที่นี่ต่อเลยเวลามันไม่มี
แล้วยัง
ใช่
มีโอกาสที่สามารถที่จะกลับมาเป็นได้อีกไหม
ผมว่ามีโอกาสสามารถกลับมาเป็นได้ถ้าเราไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดีครับ
แบบนี้ต้องแบบว่าเหมือนแบบว่าทำงานให้พอดีพอดีไหมคะไม่ทำงานโหมงานหนักจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอยู่ที่ดูแลตัวเองมากกว่าว่าไปไหนของกินเราอย่าขาดมือนะ แบบบางครั้งอยู่บนรถอ่ะลองท้องไปก่อนหรืออะไรอย่างนี้
แต่ก่อนเราก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองเนาะ
ก็นิดนึง
กำลังใจยังไงแฟนคลับส่งไปแน่นเลย
ก็เยอะเยอะมากครับขอบคุณแฟนๆมากๆมีได้เช็คทางโซเชียลมีเดียเยอะแยะเลย
มีอะไรไปเยี่ยมของแบบน้องพิเศษอะไรไหม
มีแอบมา มีหนังสือส่งมาให้แล้วผมก็ไม่รู้เอ้ารู้ได้ยังไงหรืออะไรยังไง
ไม่อะไร
ป่วยครับก็คืนนึงแล้วก็รู้สึกดีขึ้นแล้วแล้วก็โอเคละออกไป
ไม่แต่ว่า
ทำงานต่อ ปกติครับขายดีปกติ
งานเพลงล่าสุด
ก็งานเพลงล่าสุดเพลงรอฉันอยู่ตรงนั้นนะฮะก็กำลังจะปล่อยให้ได้ฟังกันวันที่ 26 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมแล้วก็วันที่ 26 เนี่ยก็จะเป็น pre-order อัลบั้มของคชาด้วยคชา Lonely Planet
เป็นไงคะอัลบั้มแรกของเราเลย
อัลบั้มแรกครับตื่นเต้นดีใจด้วยแล้วก็ มีเพลงที่คชาเขียนอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันก็อยากจะ ให้ได้ลองฟังดูว่าเพลงที่ผมเขียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แฟนคลับว่ายังไงบ้างคะเตรียมจองคิวกันเป็นแถวเลยไหม
ก็ ตื่นเต้นฮะเหมือนแบบลูกหลานรับปริญญาอะไรประมาณนั้น เพราะว่าได้อัลบั้มออกมาทั้งทีหนึ่งใช้เวลาประมาณ4 ปีกว่าจะได้มา1อัลบั้มก็ผมดีใจผมเชื่อว่าแฟนๆก็ดีใจไม่แพ้กัน
ลูกหลานรับปริญญาแล้วพูดถึงแบบเรื่องเรียนของเราบ้างค่ะคชาไปยังไงแล้วบ้างหลายๆคนก็จบกันละ
ครับ เหมือนเดิมอย่างที่ผมเคยบอกไว้เราก็ไม่ได้ทิ้งแต่เราอาจจะแบบ ไม่ได้ใส่ไปเต็มๆทางนั้นเพราะว่าเราก็ต้องทำงานอยู่เราอยากทำงานอยู่
ไม่รีบเนาะ
ในเมื่อเราเลือกแบบนี้แล้วเราก็เดินหน้าต่อไป
อันนี้กี่ปีแล้วคะคชา
ผมไม่ได้นับแล้ว
หลายคนเขาจะมี limit ให้ตัวเองเรามีบ้างไหมแบบเอ้ยเอาไม่เกิน6ไม่เกิน7อะไรอย่างงี้
ยังไม่ตั้งดีกว่าเดี๋ยวทำไม่ได้
มันเหลืออีกเยอะไหมอะคะ
ก็พอประมาณครับไม่ได้เยอะมากแต่มันก็จะเหลือแบบตัวยากๆหรือบางตัวที่เป็นงานที่แบบต้องทำเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยเวลาเราไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหลายๆคนเขาแบบรุ่นเราก็จบไปเยอะแล้วรู้สึกยังไงบ้างมีน้อยๆบ้างไหมคะ
ยินดีด้วยครับทำสำเร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมตามไป
ถามถึงเรื่องหัวใจบ้างแหละ
ครับ
พี่เต๋าก็มีคนมาดูแลหัวใจเราอะค่ะมีหรือยัง
ยังช่วงนี้ยังไม่มี
เหมือนก่อนนะแบบก็มีคนออกมาแฉว่าเราเคยแบบกิ๊กกับนางเอกคนนึงอะไรอย่างงี้
เหรอ คนไหนแล้วเนี่ย
แบบเป็นสาวในวงการ
หลายคนมากเลย
<laughs> แสดงว่าเราก็คุยสาวในวงการเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ก็มีคุยเรื่อยๆครับผมแต่ว่าช่วงนี้ ก็ไม่มีไม่ได้คุยกับใคร เพราะว่ายุ่งๆด้วยแหละอัลบั้มเพิ่งจะปิดยัง สดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันนี้เองด้วย
ที่แบบว่าเราไม่คุยกับใครเป็นเพราะว่าเราเข็ดหรือเปล่าว่าคนเก่าอะไรอย่างงี้
ผมว่ามันก็หลายๆอย่างนะครับเรา
แต่มีส่วนเนาะ
ก็ลองมาคิดดูนะว่าสมมุติ เรามีเนี่ย คนที่จะแบบมาคุยกับเราก็ต้องอาจจะอยากได้เวลาเฮ้ยมีเวลาให้ซึ่งบางครั้งเราอาจจะอยากตามใจตัวเองเวลาเราไม่มีให้บางครั้งแบบเฮ้ยเราไม่ว่างจริงๆอะไปไม่ได้หรืออีกอะไรอีกหลายๆอย่างผมว่า ยังไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร
แสดงว่าตอนนี้ก็คือไม่คุยกับใครเลยเนาะ
ยังไม่มีครับ
โอเค